ปรับเครื่องมือครับ
มาเปลี่ยนเครื่องมือ
ทำวีเนียร์ค่ะ
วันนี้มาปรับเครื่องมือค่ะ
ปรับเครื่องมือค่ะ
ค่ะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ก็บริการดีครับ มีการติดตามลูกค้าอยู่ตลอดครับ
หมอค่อนข้างแนะนำดีนะครับ ว่าควรทำอะไรยังไงต่อ แล้วก็มือหมอก็เบามาก
คุณหมอก็คือใจดีค่ะ แล้วก็ดูแลดีค่ะ ให้คำปรึกษาดีค่ะ
เคยเข้ามาปรึกษาหมอช่วงที่จะทำอะค่ะ แล้วแบบมาเจอการบริการที่นี่อะค่ะดี ตั้งแต่ทักเฟซเข้ามาแล้วแอดมินก็ให้คำตอบที่ดีมากเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปก็คือมันจ่ายรอบเดียวแล้วก็จบเลย แล้วก็จัดต่อได้จนเสร็จก็คือโปรโมชั่นมันน่าสนใจมาก
ก็แนะนำที่พัดได้เลยค่ะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แรง แต่ว่าหนูคิดว่าคุณภาพมันดี คุณหมอก็น่ารักใจดีไม่เจ็บค่ะ